ต้มยำไก่บ้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะไม่มีมันนะคะ เพราะเป็นไก่บ้านนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เน้นหอมลงไปเยอะๆนะคะ สูตรพิเศษสำหรับเชฟหยองนะคะ ใส่กระเจี๊ยบลงไปเป็นแทนมะนาวนะคะ มาลองดูสูตรใหม่กันดูนะคะ ว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง กระเจี๊ยบต้นเราเองค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เขาจะออกสีไหนเรามาดูกันค่ะ อันนี้ทำทานเองนะคะ อ้าว กระเจี๊ยบก็รู้อยู่คุณสมบัติเยอะ มีวิตามินซีเยอะ โอเคค่ะ กะมาไล่หวัดกันด้วยกระเจี๊ยบค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะออกสีแดงๆนะคะ สารสีแดงก็จะทยอยออกค่ะ อันนี้ทดลองทำทานดูค่ะ ปกติใบกระเจี๊ยบนะคะ เขาจะไว้ทำกับข้าวนี่เราขอเป็นดอกกระเจี๊ยบนะคะ ลองดูค่ะ เป็นเชฟก็ต้องลองของใหม่ๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมมันก่อนนะคะ ว่ามันจะเปรี้ยวขนาดไหน ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมะนาวเติมนะคะ นี่ค่ะ นี่น้ำปลาดีผงปรุงรสนะคะ มันก็ไม่ได้ออกเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ แต่เราว่าเราก็ต้องสีไม่ออกอะค่ะ ไม่ใช่ไม่ออกรสเปรี้ยวนะคะ สีไม่ออกเท่าไหร่นะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำพริกเผานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะออกแบบไหนนะคะ ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวจะใส่มะนาวทีหลังนะคะ พริกแล้วก็เป็นผักชีลาบนะคะ เพราะต้มยำไก่บ้านเราจะไม่ใส่ใบกะเพรานะคะ เรามาลองทานกันดูนะคะ ว่าจะรสชาติแบบไหน ถ้าไม่เปรี้ยวก็บีบมะนาว ไม่เผ็ดก็ทุบพริกเพิ่มแค่นั้นเองค่ะ อิ่มอร่อยอีกหนึ่งมื้อค่ะ